แจ้งข่าวด่วนที่สุดค่ะ เตรียมความพร้อมรับการโอนเงินจะถูกโอนเงินเข้าในส่วนของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกแล้วนะคะ เฮรับเงินทั่วประเทศเลยสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนครึ่งหลังเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สูงอายุผู้พิการได้สิทธิ์นี้ด้วยหรือไม่ค่ะ และที่สำคัญในการจ่ายเงินครั้งนี้ยังคงเหลือสิทธิ์อีกสองรายการ วันนี้นอกจากการจ่ายเงินครึ่งหลังของคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์รับการโอนเงินกดเป็นเงินสดออกมาใช้แล้วนะคะ ข่าวดีล่าสุดเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ รายเก่ารายใหม่ทั่วประเทศเปิดสิทธิ์ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายครั้งนี้ถึง ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ทั่วประเทศเดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ รวมไปถึงผู้สูงอายุผู้พิการที่มีบัตรคนจนด้วยนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงได้รับสิทธิ์โอนเงินจากทางกระทรวงการคลังเติมเข้าไปในบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ให้นะคะ กดเป็นเงินสดรูดเป็นเงินสดเป็นในส่วนของค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ค่าไฟฟ้า สามร้อยสิบห้า บาทค่ะต่อมาวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะคะ สำหรับผู้พิการที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการไปก่อนหน้านี้ในวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมา ผ่านบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ซึ่งผู้พิการที่มีบัตรคนจนจะได้รับสิทธิ์อีกเด้งที่สองก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการผ่านบัตรคนจนในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนอีก สองร้อย บาท เติมเข้าไปในบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก สองร้อย บาท กดเป็นเงินสดรูดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ นี่คือตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ถ้ายังไม่ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่แสดงว่าเดือนพฤษภาคมยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติวันที่หนึ่งได้วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค แต่จะสิ้นสุดในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อค่ะ จะได้รับอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชม และในส่วนของค่าใช้จ่ายเงินค่าน้ำค่าไฟรวมไปถึงเงินผู้พิการยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะ นี่คือการจ่ายเงินของบัตรคนจน เรามาดูที่ความคืบหน้าล่าสุดในการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดว่าจะมีการลงทะเบียนประมาณเดือนกรกฎาคม ถึงเดือนสิงหาคม ผ่านทั้ง สี่สิบ หน่วยงานที่จะมีการคัดกรองใหม่ทั้งหมด แล้วก็จุดรับลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสินกรุงไทย หรือว่า ธกสนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงหน่วยงานต่างๆที่มีจุดให้ลงทะเบียนและก็เว็บไซต์ด้วยค่ะซึ่งในส่วนของความชัดเจนในการลงทะเบียนนะคะรอติดตามทางกระทรวงการคลังแถลงการอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่ที่แน่ๆกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้เตรียมความพร้อมลงทะเบียนทั้งรายเก่ารายใหม่คัดกรองใหม่ทั่วประเทศด้วยกลุ่มเป้าหมายที่จะนำมาลงทะเบียนครั้งนี้กว่า ยี่สิบ ล้านรายทั่วประเทศค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ